สวัสดีค่ะ รู้ยังคะว่าส่งเมลผิดยกเลิกได้ คนรับไม่รู้ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำทริคลับเรื่องการส่งอีเมลที่หลายคนอาจยังไม่รู้นะคะ มือลั่นกดส่งเมลที่ยังพิมพ์ไม่เสร็จ พิมพ์ผิดลืมแก้ค่ะ วิธีทำตามนี้เลยค่ะ 1 นะคะ เราไปที่ Gmail ค่ะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าค่ะ 2 นะคะ ไปที่ดูการตั้งค่าทั้งหมดค่ะ 3 เลือกที่ยกเลิกการส่งค่ะ เราสามารถกำหนดเวลาในการยกเลิกมีให้เลือกตั้งแต่ 5 วินาทีถึง 30 วินาทีนะคะ 4 ค่ะ บันทึกการตั้งค่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปที่เราทดลองนะคะ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เรากดส่งเมลทุกครั้งจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาที่มุมขวาล่างนะคะ ถ้ารู้ตัวว่ามือลั่นส่งเมลผิดก็กดเลิกทำได้เลยค่ะ ถ้าเราตั้งค่าไว้ 10 วินาที เรามีสิทธิ์ยกเลิกข้อความได้ภายใน 10 วินาทีเท่านั้นนะคะ โดยที่คนรับจะไม่ได้รับข้อความค่ะ หลังจากนั้นจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่อง ITSBAC เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ